สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ ตำลาวของอาจารย์ปัญญานะคะ อึ้งทึ่งจึ้งมากนะคะ เข้าเต็มๆ เลยนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาเมาเลขด้วยกันนะคะ ช่องแอดก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ มีแม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะคะ มีเลขฟงเลขฝัน โอ้ย หมูคลอดลูก แมวเข้าห้องน้ำหมู่นั่นล่ะค่ะ <laughs> มีหมดนะคะ ช่องนี้นะคะ เลขฟงเลขฝันลงให้หมดค่ะ ฝันหยังก็บ่ได้ค่ะ รถเหยียบใบไม้ยังไม่ได้นะคะ บ้านนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ยานะคะ <laughs> ลงให้ FC ได้รับชมรับฟังหมดนะคะ เข้ามาเมาเลขด้วยกันนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะคะ ที่หลงเข้ามานะคะ ทุกคนนะคะ เข้าแล้วออกบ่ได้ค่ะ ช่องนี้ติดใจแอดมินนะคะ <laughs> เอ้า มาดูกันนะคะ อ่ะ มาเบิ่งค่ะ เราก็จะมีไลฟ์สดให้ด้วยนะคะ ไลฟ์สดพูดคุยกันนะคะ สัพเพเหระนะคะ หมานเจ้า เจ้าหมานบ่ เจ้าฝันบ่ แปลฝันข้อยแน่ว่าซั่น แต่ละมื้อแต่ละเดย์ แอดละปวดหัวค่ะ <laughs> เอ้า นี่แหละค่ะ มาคุยกัน มาพูดมาคุยเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องนะคะ แนวทางหวยก็จะเอานะคะ โสก็ต้องโสนะคะ บ่ได้ค่ะ แอดมินช่องนี้ขาดการโสไม่ได้นะคะ ทุกคนก็จะไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดก็มีนะคะ แล้วก็จะส่วนมากจะลงเป็นคลิปนะคะ ลงเป็นคลิปให้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ จะไลฟ์สดบ่อยหน่อยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ จะไลฟ์วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์นี้แอดก็อยากจะไลฟ์อยู่นะคะ ทุกคนนะคะ แต่ว่ามันเป็นวันที่ทำหวยนะคะ เสาร์อาทิตย์นี่จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ส่วนมากเนาะ เอา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ หาเรื่องเว้าไปจั่งซั้นล่ะค่ะ ให้มันครบเท่าไหร่นะคะ ให้มันครบ 8 นาที 10 นาที แล้วแต่อารมณ์ค่ะ อาจารย์ปัญญานะคะ เข้าเต็มๆ ทุกคน 2 นะคะ เด้งนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ อาจารย์เอาคืนได้นะคะ โอ้ย สวยงามพระราม 8 มากเลยนะคะ 29 ค่ะทุกคนนะคะ กระยึกกระยักนะคะ บางท่านก็กล้าไป บางท่านก็ไม่กล้าไปนะคะ ใครกล้าก็เด้งเลยค่ะ บนล่างนะคะ รับเด้งนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ก็ได้กันไหมนะคะ แอดจะลงคลิปให้ก่อนเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ท่านที่เข้ามานะคะ แอดจะมีคลิปแยกของอาจารย์ให้แบบนี้ตลอดทุกงวดเลยนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ แอดลงให้แบบนี้นะคะ บางทีก็ลงสามครั้งสี่ครั้งนู่นนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ของอาจารย์ปัญญานี่จะลงให้ก่อนพวกเลยนะคะ เพราะว่าหลังหวยออกนะคะ อาจารย์ก็จะให้แนวทางนะคะ แอดก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ ขอบคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนั่นแหละค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็ขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่มีน้ำใจนะคะ มาแบ่งปันนะคะ ทุกคน เรื่อยๆ ค่ะ ทุกคนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ มาดูกันนะคะ งวดนี้อาจารย์ให้สูงแล้วนะคะ 89 นะคะ 89 ค่ะ ทุกคน เลขวันศุกร์ 89 จะกอดคอกันมาไหมนะคะ ซึ่งเป็นเลขรัฐบาลไทยเนาะ โอ้ย เสียงนะคะ เสียงแหบเสียงแห้ง กรี๊ดหลายบ่คะ เสียงแหบเสียงแห้งแล้วนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ อาจารย์ให้ 89 นะคะ มาดูตัวเจาะของอาจารย์นะคะ นี่สตินะคะ เก็บสติให้อาจารย์นะคะ งวดนี้สติเด้งอีกแล้วนะคะ สตินะคะ ทุกคนนะคะ เลิศ วิลิศมาหราสแมนแตนนะคะ ทุกคนนะคะ <laughs> มาดูงวดนี้นะคะ มาดูงวดนี้อาจารย์จะให้ตัวไหนนะคะ อาจารย์ได้ฟันไหมฮึ อาจารย์ขา ถ้าอาจารย์ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ อาจารย์ได้ฟันไหมคะ <laughs> อาจารย์ได้ฟันเม็ดเดียวไหม หรือแอดตาลายบ่คะ ว้าย มัวแต่กรีดหวย เอานี่นะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ งวดประจำวันที่วันศุกร์ที่ 7 นะคะ พฤศจิกายน 2568 นะคะ สูตรอาจารย์ให้บนล่างเลยนะคะ สายรูดสายเจาะก็ลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ เจาะน้อยตัวน้อยชุดนะคะ เด่น 89 ค่ะทุกคน 82 83 84 นะคะ 92 93 94 นะคะ เน้นนะคะ 83 83 93 นะคะ สามตัวบนนะคะ 683 693 783 793 โอ้ย 783 793 นี่เลขบ้านเลยนะคะ ทุกคน เลขบ้าน อันนี้ก็เลขธูปนะคะ เลขธูปนี่ที่เราจุดแต่ว่าไม่มานะคะ งวดเลขธูปที่จุดวันพุธเนาะ จะมาออกวันศุกร์บ่ค่ะ น่าลุ้นนะคะ ห่วย หรือว่า 89 จะกอดคอกันมาเนาะ อาจารย์ฟันตัวไหนเนาะบาดนี้ แอดต้องกลับไปดูใหม่นะคะ แคปไว้ในเครื่องไหนก็ไม่รู้นะคะ เอานี่แคปเอานะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ท่านที่อยากมอบน้ำใจให้อาจารย์นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ อยากมอบค่ากาฟงกาแฟให้อาจารย์นะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็จะอัดคลิปไว้ตอนกลางคืนนะคะ ตอนกลางคืนแล้วก็ปล่อยตอนเช้านะคะ บางครั้งก็ทำไว้ บางครั้งก็ไม่ได้ทำนะคะ แล้วแต่ช่วงนะคะ ทุกคน แล้วแต่ช่วง แล้วแต่เวลานะคะ ทำไว้นะคะ และแอดก็จะโหลดไว้ใน YouTube นะคะ ตอนเช้ากดปล่อยอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าตอนเช้าแอดจะนอนนะคะ เป็นการมนุษย์ค้างคาวค่ะ ทำกลางคืนมันเงียบสงบดีนะคะ ทุกคนนะคะ บ่แม่นดอก กลางวันนอนเยอะนะคะ กลางคืนไม่ง่วง <laughs> ไอ้เรื่องของเรื่องนะคะ โอ้ย เพิ่งจะตื่นตอนหัวค่ำนี่มันก็นอนไม่หลับนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ดูซีลงซีรีส์บ้าง ทำแนวทางไปบ้างนะคะ ก็อัดคลิปบ้างไม่อัดบ้างนะคะ หาข้ออ้างบ้างนะคะ ทุกคนนะคะ แคปเอาเลยนะคะ จ่อไว้โดนปานนี้ละค่ะ อาจารย์ปัญญานะคะ เน้นและย้ำนะคะ ตอนเช้านี่แอดจะลงให้เลยนะคะ วันถัดไปนะคะ เพราะอาจารย์ให้มาตั้งแต่หลังออกแล้วนะคะ หลังออกอาจารย์ก็จะให้ปุ๊บเลย แอดยังมัวแต่กรี๊ดอยู่นะคะ แอดมัวแต่กรี๊ดอยู่ อาจารย์ให้แนวทางแล้วค่ะ อาจารย์นี่ให้แนวทางแล้วนะคะ ไปเรื่อยๆ ค่ะทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็ดูเรื่อยๆ นะคะ กดเข้าที่หน้าช่องนะคะ กดไปเข้าที่หน้าช่องนะคะ ปุ๋ยพารวยนะคะ ชื่อช่องนะคะ มันก็จะเรียงคลิปพรึบขึ้นให้อย่างสวยงามเลยนะคะ จะได้เห็นทุกคลิปนะคะ ทุกคนนะคะ ท่านที่บอกว่าเห็นไม่เต็มจอนะคะ ไปกดมุมเขาเรียกอะไรไง เห็น FC แนะนำมาเยอะนะคะ มุมขวามือนะคะ มันจะมีสีจอเล็กๆ อยู่ค่ะ ไปกดขยายจอดูนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกันไหมนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย แอดดูซีลงซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย แอดก็กดขยายหน้าจอมุมขวามืออะค่ะ ทุกคน มันจะมีจอสี่เหลี่ยมเล็กๆ อยู่อะ แต่ถ้ามันทำเป็นลูกศรตัวล็อกอยู่นะคะ เราต้องไปปลดล็อกนะคะ จิ้มเข้าไปแล้วก็ปลดล็อกนะคะ เราก็จะจิ้มดูได้นะคะ ทุกคนนะคะ ถ้ามันล็อกอยู่นะคะ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยล็อกเนาะ ก็ถ้ามันล็อกมันจะขึ้นเครื่องหมายกุญแจอยู่ค่ะทุกคนนะคะ ถ้าไม่ล็อกก็เราก็ขยายดูได้ปกตินะคะ แอดก็จำบ่ได้แล้ว ตอนที่มันล็อกของแอดนะ แอดไปกดอะไรนะคะ ก็กดตรงนั้นแหละมะ แล้วมันก็ขึ้นว่าล็อกหน้าจอไม่ล็อกหน้าจออะไรก็ไม่รู้ อันนั้นล่ะค่ะ ลองให้หลานๆ เฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะ มันจะมีมุมขวามือนะคะ มุมขวามือ เพราะว่า FC ก็บอกมานะคะ ว่าเห็นไม่เต็มจอนะคะ เห็นไม่เต็มจอ ของพวกแอดก็เต็มจอปกตินะคะ ก็กดขยายเอานะคะ ไปกดขยายเอา พวกแอดก็กดขยายเอานะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ไม่ว่ากันนี่ ลองอ่านคอมเมนต์เบิ่งเด้อค่ะ ลองอ่านคอมเมนต์ดูนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวนี้ฟังก์ชันเขาก็เยอะนะคะ เราก็ตามไม่ทันเนาะทุกคนเนาะ บ่ว่ากันค่ะ แอดก็ไม่เป็นเหมือนกันนะคะ บางครั้งบางครานะคะ ต้องค่อยๆ ทำละค่ะทุกคนนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นผลประโยชน์กับ FC นะคะ บางทีมันเลขสามตรงสามตัวอย่างเงี้ยเนาะทุกคนเนาะ แอดก็พยายามขยับขึ้นให้นะคะ แอดก็ว่าอยู่ แอดก็ไปดูนะคะ หลายๆ เครื่องนะ ใช้หลายๆ เครื่องดูก็ เอ้า มันก็คือเต็มจออยู่ว่าซั่นเนาะ <laughs> ลองดูนะคะ ลองดู มันจะมีมุมขวามือด้วยจ้ะแม่ มุมขวามือ สีจอเล็กๆ อะค่ะ จอสี่เหลี่ยมอะค่ะ เขาเรียกจอสี่เหลี่ยมเล็กๆ นะคะ แล้วก็ไปกดจิ้มขยาย มันก็จะขยายเต็มหน้ากระดาษเลยนะคะ ลองดูนะคะ ลองแนะนำกันดูเด้อ ถ้า FC มาสอบถามนะคะ ถ้าแอดไม่ได้ตอบนะคะ ก็ตอบให้แอดหน่อยนะคะ ถ้าเพิ่นถามเนาะ ช่วยกันแนะนำนะคะ ทุกคน บอกกันได้ค่ะ บอกกันได้ ช่องเฮานะคะ ไม่ว่ากันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้มีโชคร่วมกันนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า